สองสี่แล้วเพิ่นให้ตอนหมด
เออ สี่สองกับหนึ่งห้าศูนย์
สี่สองแล้วก็
อืม
หนึ่งห้าศูนย์
อืมตัวนี้ของแท้
ของแท้อย่าลืม
ครับผม
แต่ว่ามือนี้มาโค้งสุดท้ายพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่าน เข้าสู่ช่องผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อมากนะครับด้วย เอฟ ซี ครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายพ่อมากจะบอกตัวไหนเลขผีบอกครับ เอฟ ซี ครับ นะครับเนาะเลขนี้คือเลขผีบอกอย่างเดียวครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าเมื่อไหนคนมาบอกคนมาเล่นน้ำเพิ่นนี่เพิ่นบอกไปทางซี่นี่ หลายๆตัวนี้บ่แม่นครับนี่แหละของแท้ หนึ่งห้าศูนย์กับ สี่สองกับ เอฟ ซี ครับ เอาแนวทางพ่อมากสิเป็นตัวใดนะครับเนาะเฮาสิเข้าไปสอบถามเพิ่นเบิ่งว่ามีผีมาบอกย้ำตัวเก่าบ่โค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อ ฟันธง ไม่มีอีกแล้วที่ยิงได้เพิ่นได้มาแตะตองวดพุ่นนะครับคันเลขตองวดของพ่อมากนี่ โอ้ของแท้คือว่านะครับพี่ซี่ครับ เพราะว่างวดนี้ผีไม่ชี้เด้อครับเด้อมาบอก มานำกันหลายคนว่าซั่นว่า ครับผม
อย่าให้เพิ่นถาม
อืมครับ
เพิ่นบอกรถ
ครับ
อย่าไปกักไว้แข้งเลขแค่อย่างว่าซั่นเด้
เนี่ย แมน
ผีเมสซี่มาบอก
เอ่อเมซี่มาบอกว่าจะกักเหล็ก เห็นหน้าปุ๊บบอกทันทีว่าซั่นว่า
รถบอก ทันทีรถ
อืมครับผม
เพิ่นวางซั่นล่ะพี่น้อง เมสซี่มาสั่งพวกเพิ่นไว้
ครับ คันแอดมินเพิ่นมาปุ๊บนี่ฟ้าวบอกเลยว่าซั่นว่าอย่าถามยากว่าซั่นว่าครับพี่ครับ อ่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เพราะว่าพ่อมากเพิ่นก็อาศัยตั้งแต่ผีบอกอย่างเดียว ความฝันของเพิ่น อ่าโดนแล้วเพิ่นว่าฝันฝันเข้างวดนั้นก็สามงวดติดกันพุ้นดิ
โอ้
อืม ครับสามงวดติดกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของพ่อมากนี่เข้าสามงวดติดกันเลยครับพี่ครับ ก็มาลุ้นงวดที่แล้วนี่เนาะ อ่างวดที่แล้วนี่คนบอกวันผีบอกครับพี่ครับ <laughs> มีคนมาเล่นน้ำเพิ่นมาบอกสู่เพิ่นฟังนะครับเนาะเพิ่นได้ลืมเลขผีบอกเลย อืม
ติดตาม
ครับ น่าจะซ้ำนี่แหละเนาะ ไปครับผม ตามไป เข้าไปหาพ่อมากพร้อมๆกันครับ
พร้อมกัน พี่น้องเด้อ ความชัดเจนบ่
เออ เป็นยังไงเนาะพ่อมากนี่เนาะ กินข้าวเช้ายังเนาะ วันนี้ไม่ได้ซื้อของมาให้พ่อมากเลยครับอีซีครับพอดีมาจอดร้านขายกับข้าว ร้านขายกับข้าวก็ปิด จอดร้านแรกก็ปิด จอดร้านที่สองก็ปิดจอดในตลาดก็มีตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวก็เลยไม่ได้ซื้อมาให้พ่อมากครับอีซีครับ ก็คงจะเอาตังค์ให้แกอย่างเดียวนะครับเนาะ ให้เอาเงินให้เพิ่นอย่างเดียวครับ เอฟ ซี ครับให้เพิ่นไป อ่าซื้อกินเองเพิ่นซื้อเพิ่นมีคนมาหาเพิ่นอยู่ดอกครับ เอฟ ซี ครับ อืม เอ้า ไปทางไหนเนาะ คือมิดอ่อนซ่อนเห็นเนาะ อยู่บ่ล่ะ โอ้ โห
เป็นมาอยู่
เฮ้ยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปไสเนาะบาดนี้เนาะ โอ้ กินข้าวอะไรยังล่ะพ่อ อืม มามาพอลงมา โอ้แสดงว่ามีคนมาเยี่ยมมายามหลายอยู่ตัวนี้ เห็นปะ
นะ
มีคนมาเยี่ยมมายามหลายอยู่บ่
บ่
เอา
บ่มีดอก
คือส่งเห็นขวดน้ำขวดหยัง ตั้งอยู่ เพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี่บ่
นะ
เพิ่งขึ้นไปบ้านเมื่อกี้นี่บ่
ครับ
โอ้อ่ะมามาพอมาลงมาบาดนี่ อืม เอา พ่อมากกำลัง ลงมาครับ เอฟ ซี ครับผม
บางสิเข้ามา
โอ้กะมาคือเก่าละเนาะ เลขบ่เขากะมาคือเก่าละเลขเขากะมาคือเก่าละ เลขเขานี่แฮงมาดู
น่าดู
เออ เลขบ่เขากลางห้างจักหน่อย
สามเจ็ด ที่กูเขาบอก
ฮะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดมาได้ไสอีก
มันออกตัว
มือมันออก ไม่ มือมันออกจังไดมันบ่ทันได้ออก
เขาบอกผมเลยนี่เขาผมเปิดโทรทัศน์เขาว่าเลขออกสามเจ็ด
โอ้ยเลขอีหยังไปออกสามเจ็ด บาทนี่ เอาฟังเอาเด้อครับ เอฟซีครับ
เป็นหยังอีก
เลขออก
อีหลีดิ
ฮะ
อีหลี
อีหลีดิ
เออ
ว่าจะไหนอีหลีหยังพ่ออีหยังเกาะ เขาว่า
สามเจ็ด
ฮึ
สามเจ็ด
ฮะ
แล้ววันที่หนึ่งอ่ะ
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
รางวัลที่หนึ่งออกสามเจ็ด
ครับ
อ้าว เอฟ ซี ครับบาทนี่
เอา
ผีทั้งไหนมาบอกเนาะบาทนี้เนาะ
หึ
บอสนี่ฮอดมือออกเลขออกแล้วว่าสันว่า
มันออกแต่เหิงพอ
สามเจ็ดนั่นแหละ
เว้ย เขาว่าฉันได้ตี ปะทุ
อืม
มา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 ลงมามาคุยกันดีๆ
เอาเอาลงไปข้างล่างก่อน อืม
เป็นที่ไหนสามเจ็ดสามเจ็ดมาจะใส่อีก
อืม เออ เอา
เอาเลย
นั่น
ฮะ
นั่น
ฮะ
คนละอย่างเลย
คนละอย่าง
ฮะ
หึ
จังไหนล่ะบาทนี่
นี่อีก
ผมเปิดโทรทัศน์ออกเขาบอกว่า เลขออกสามเจ็ดมีสองคน ที่ไปคัดค้านว่า ผู้หนึ่งเสื้อปีศาจให้ระวังเองนี่แหละ
อืม
อืมบาทนี่ เอา
มีการคัดค้านกันอีกเลขออกเหรอ
เออ
ครับว่ามันบ่แมน
อืม
อืม อืมบาดนี่ครับอีซี่ฟังจะฟังเอาเด้อครับเด้อ
มันจะออกตัวได้ มันจะออกตัวได้แค่ละบาทนี้
ไปนั่งไสนั่งมังเก้าบ่
ฮะเอาใส่ก็เอา
นั่งพุ่นบ่ เออพุ่นละเอาเออเอา
มาพี่มาพี่มาพี่พ่อลงมาได้บ่
อืม นั่งได้บ่
มามามาสิสามเจ็ดสามไหนแต่จังมามาฟังมันได้ไหน
เอาครับอีซี่ครับอืม เออ เออ
เขาคัดค้านเขาประท้วงกันอีหยัง
เออ ไป
มันจะออก
อืม
มันก็ต้องออกนี่พ่อคัดเขาหมุนแล้ว
เออ
เออ
คัดเขาหมุนให้ออกตัวไหนมันก็สิออกนี่เขาคัดค้านจังได
เอานี่พ่อมากเลยครับเด้อเพิ่นกะนี่แหละครับการลงจากเฮือนลงจากหยังก็ค่อยไปจังซี่ล่ะ
อืม เอามารอติดตามกันว่า
เออ เนี่ยนั่ง
ผู้ใดมาบอก
ว่าเรียกว่าเข้าวันนี้
เออ
เรียกว่าสามเจ็ดเป็นยังเรียกว่าเข้า
โอ้เลขออกสามเจ็ดเบียงสิบ่เข้าบ่ติ
เออ
เอา
อืม
บาทนี่ลืมสี่สองแล้วบ่เนาะ
<laughs> โอ้
อ่ะยังได้บ่พอ
ว่าได้ยินคักคักสิพ่อ
อืม
ครับ
ปาดพ่อ
เอาเอามึง
มันเป็นยังสิบ่ออกเป็นยังสิบ่ถือกติ
โอ้ยเอาเอาให้ได้เด้อพ่อเด้อเอาได้แล้วบาทนี้ เอฟ ซี ครับ
เออ
อืม
ว่าติดตามกัน
อืม
เป็นจังไดมาจังไดคือว่าคักแท้
อืม
ผมคิดว่าอยู่เอ้า
นี่ยังมาหอดปุ๊บ อืม
อืม
อ่ะ
บัตรนี่แหละเด้อบัตรคนละอย่างเราแม่นอีหลี
อืม
คนละอย่างติ
แม่นยังน้อบัตรคนละอย่างบัตรนี่
โอ้ มันเป็นไดคนละอย่างคนละ
เออ
คนละเม็ดสองเม็ดนี่
เออ อืม เอา
เอามา
มันว่าจังไหนก็พอ
เอาสวัสดีพ่อ
เออเอาสวัสดีพ่อมากครับผมสวัสดีครับอืมอ่าอ่า
สวัสดีสวัสดีเอฟซี ครับผม อ่าสวัสดี เอฟ ซี พ่อมากสวัสดีแล้ว
ครับผม เออครับผมอืม
เป็นจังไดที่จังหวัด
อืม มันมาจังไหน
มันมาจังไดเลขบาทนี่
เออ
ผม เพิ่นออกได้สองมือเนี่ย
หือ
ออกได้ฮือบาทนี่ เอฟซี
ออกได้สองมือนี่
เอ้ย ออกได้สองมือแล้วว่าท่าน
พี่
ครับ
มันออกได้สองมือแล้ว
ครับ
ผู้ใดว่า
อืม
จังว่าเลขออกสามเจ็ด มาคือมิดคือมี
<laughs>
จังว่าผมว่าอยู่
โอ้
เออ
เลขออกสามเจ็ดสิบเห็นช่องมาสิบ่พ่อ
เออ
ที่มิด
ว่าว่า นั่นคือเปิ่นซีเพราะว่าอย่างนี้ละ
เออ เอา
โอ้เลขออกแล้วแสดงว่าพ่อ ให้ถึกเราบอกขึ้นว่า
เออ ก็ว่ามันสิว่าผมว่า
อืมว่าเอา
เตโตผมว่าเนี่ย
เออ
เออ
ได้ไหมเนี่ยมันเป็น สี่เก้าสี่แปดไปสี่ละ
ฮะ
หึ
มาไปหลายเนาะบาทเนาะ ว่าจังไหนเนาะบาทเนาะ เอฟ ซี เอ้ยคือไปหลายเถอะบาทนี่
อืม
ตั้งกี่สี่เจ็ดสี่แปดที่เก้าละบาทนี่ ฮะ
เอาแม่นลีผมไปเอาพักกับเขาสั่นพอพักข่าวสาร
เออ
พัก ไปสองคน พักสองตาแม่ก็จะวางสั่น้
โอ
เลย
ครับ
เลยพักสองตาไปสองคน
ครับ
อืมบาทนี่
พักกัน ตามแต่เก่าบ้านเมียงเขาเอิ้นว่าพักข้าวสารนะ
ผักข้าวสาร
ผักผักแบบไปนอกผักข้าวสาร
โอ้พ่อไปหามาบ่
เฮ้ บอก ผู้ ผู้ผู้ยิ่งนี่เขาไปเอา
ผู้ยิ่งไปเอา
ครับผู้เขาไปเอาไว้นะไว้
อืม
โอ้
เอา
ปวด
วางไหนลองวางดู
ปวดแขน เออ ปวดแขนแล้วพอ เอาชัดๆเนี่ยพอมันจังไหนก็ไปมาจังไหนก็เดี๋ยวนี้
ไปแต่ไหนมาแต่ไหน
เออ
เอาจักหลา แล้วแต่แล้ว
เออ
เลขออกแล้วว่าเลข
เลขออกแล้ว
ครับ
ออกจังไหนมันบ่ทันได้ฮอดมือ
มันว่าเขาพบเปิดร้อยทันว่าออกแล้ว
เปิดโทรทัศน์ว่าออกแล้ว
ครับ
โอ้
มัน
อันเบิ่งโทรทัศน์ทำว่าบอกอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ เสียโทษทัศน์เลยผม
เสียโทรทัศน์
อืม
อืมปาดนี่
เขาโอ้เขาประกาศออกมา เขาว่ามันออกแล้ว
ครับ
มันออกตัวไหนแท้พ่อ
สามเจ็ดนึงวะ
สามเจ็ด
ล่างหรือบนพ่อ
นะ
ล่างหรือบนเขาว่า
บนแล้ว
สามเจ็ดบน
เออ
เอาสี่สองอันผีไม่ซี่มาบอกนี่บัดนี้
เอาอันนั้นมัน เขาบอกว่าหอดนะ
โอ้
โอ้เขาบอกว่าฮอดเลย เขาบอกฮอดแต่สามเจ็ดตัวเดียว
ครับ
ออกบนต่างหาก ปาดโทเอฟซีบัดนี้
อืม
เอา มีสองเที่ยเด้อ ผู้มาแต่พูดว่าบ้านออก
เออ
ผมเปิดโทรทัศน์ว่าออกแล้วนี่
เออ
นะผมก็ไปตะเงินดู
เออ อ่ะสรุปแล้ว
เอ้า บาดนี้ล่างพอได้ยินบ่ว่ามันออกตัวไหน
เอาก็ยังว่าสามเจ็ดยังว่า
สามเจ็ดตัวเดียวเลย
ครับอันเจ็ดสามเจ็ดว่างสิแหว
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดเอาได้หอดสามตัวครับพี่ที่บ้านนี้ครับ
ครับ
เออเจ็ดสามเจ็ด
มันก็มุนอยู่นี่ละ
เอ
อืม
อ มุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่ละวะติ
ครับ
เจ็ดสามเจ็ดแล้วพี่น้องเด้อสามตัวเขาว่าน่ะ
เออ ครับผม
อืม อืม โอ้
เดี๋ยวจะว่ามีสองเที่ยนะ
เออ
ผู้มาแต่ผลว่าบ้านออก
ที่
เออมีสองเที่ยนี่วะติ
เออ
จักไผ
อ๋อ
อ่า เสียไผแล้ววันนี้ที่
อืม
ผู้มาเอาว่าเลขบ้านออก
เออ
ต่อพออย่างนี้เราเขาว่ามันออกแล้ว
ครับ
ออก
อืม
ได้ยินคักนี้เนี่ยว่ามันออกแล้วว่าซั่นว่า
ครับได้ยินคักปานยัง
อืม เออ
ตัว
ปาด อืม
ปานหูที่แตกคนละ
โอ้โห เขาบ่ฮ้องใส่ปานนั้นติ
บ่เขาเปิดวางเขาก็วางสัน
อืม นี่ อืม
ว่ามันหูสิแตกดิ
ครับ
โอ้
คือจังว่า
อืม
มีสองอ้ายไปคัดค้านว่า
โอ้
ผู้หนึ่งชื่อว่าปีศาจนะผมผู้หนึ่งผมจำบ่ได้
อื
โอ้ผีบ่นี่เว้าอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ม
หืม
ผีบ่
เอาโอ้อยู่โทรทัศน์ละ
เว้าอยู่ซะ
<laughs>
อืม
โอ้
ผีงเลย
เตี้ยโอ้เขาบอกให้ฟังอยู่หั่น
อื
ครับ
อืม
มเอาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อเนาะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านมันนั้นกอกคนนะ
โอ้อืม
ก็จะก็จะก็ก็จะได้เยอะละ
ที่
ได้จังไดพอมันเลขบ่ออกเอาเพิ่นว่าเลขออกก็ออกเนาะเพิ่นเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับอืมอ่าเอาเป็กแห่งว่าสงสัยเพิ่นสิได้แปลกๆล่ะครับ เอฟ ซี ครับผม
อืมอ่าตามนั้นล่ะพี่น้องเด้อ
ครับผม
ไปหน้าเบิ่งเอา